ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออัญชสา กันทมาค่ะ
ค่ะมีชื่อเล่นไหมคะ
อ่ามีค่ะ ชื่อจ๋าค่ะ
ค่ะเอ่อน้องจ๋าปัจจุบันเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันน้องจ๋าทำงานหรือว่าเรียนอยู่คะ
อ่าตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะเอ่อพี่อยากจะถามน้องจ๋านะคะว่ามีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างไหมที่เรียนกับอาจารย์นะคะ
อ๋อ ก็รู้สึกว่ามาเรียนกับอาจารย์แล้วอาจารย์สอนสนุกอะค่ะ ก็คือจะให้เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอ่อเป็นบางอย่างที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะรู้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับแกรมมาหรือว่าเอ่อวิธีการทำข้อสอบอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ อาจารย์ก็บางทีก็มีมุกตลกพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็สนุกหัวเราะกันค่ะ
ค่ะน้องจ๋าเคยเรียนที่อื่นมาก่อนไหมคะ
อ่าเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นระดับสองนะคะ ไม่เคยค่ะ
อ๋อนะคะค่ะเอ่อน้องจ๋ามีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อยากจะฝากบอกอาจารย์ว่าเอ่ออยากให้อาจารย์สอนสนุกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสคอร์สระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะกลับมาเรียนอีกเนี่ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ